ทุกคนที่ทำร้ายเจ้า ข้าจะไม่ปล่อยแม้แต่คนเดียว
เจ้าเสียพลังเข็นฆ่าศัตรูในแดนมายาแล้วจะมีประโยชน์อะไรแค่เพียงพิสูจน์ความไร้ความสามารถในอดีตของเจ้าเท่านั้น
อ๋อทุกคนดูเราฮะ
ฮะฮะ
ฮะ
ฮะ
อ๋อ
ทั้งที่เขตแดนของข้าควบคุมความรู้สึกทั้งหมดของพวกเขาเอาไว้แล้ว กลับถูกถังซานทะลวงได้อีก ถึงขั้นสร้างการโจมตีที่รุนแรงต่อจิตของข้าด้วย
น้อยมากที่จะเห็นเสี่ยวซานเป็นแบบนี้พวกเขาอยู่ข้างใน เจอกับอะไรกันแน่
ทักษะประเภทแดนมายา อย่างเช่นมิติลวงตาของหลงหลง ผลลัพธ์ที่มากสุดทำให้จิตของศัตรูสับสน แต่ดูจากบาดแผลบนตัวของเสี่ยวซานแล้วเขตแดนพรสวรรค์ของพรหมยุทธ์มายาสมุทรชัดเจนว่าไม่ใช่สิ่งที่แดนมายาธรรมดาจะเทียบได้
เหมือนเขาสร้างโลกที่แท้จริงอีกโลกออกมา เมื่อศัตรูหลงทางในนั้นบวกกับบาดแผลที่รักษาไม่ได้ เกรงว่าชีวิตจริงคงจะเสียชีวิตเช่นกัน
ท่านไม่ควรใช้ภาพนั้นมากระตุ้นข้า และยังทำร้ายเสียวอูอีก
คนประสบการณ์ที่เจ็บปวดภายในใจศัตรูพร้อมใช้โจมตีคือคุณสมบัติพิเศษของเขตแดน จะโทษ ก็โทษตัวเจ้าเองที่ไม่มีความสามารถปกป้องคนที่เจ้ารัก
ท่าน
พี่อย่าวู่วาม ข้าไม่เป็นไรแล้ว
เสียวอู ทุกคนที่ทำร้ายเจ้า ข้าจะไม่ปล่อยแม้แต่คนเดียว
<laughs> แทงใจดำเจ้าเข้าละสิ เจ้าเสียพลังเข็นฆ่าศัตรูในแดนมายาแล้วจะมีประโยชน์อะไรแค่เพียงพิสูจน์ความไร้ความสามารถในอดีตของเจ้าเท่านั้น